สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนน้องวันนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับช่อง Oulongxan เอาพบกันในตอนแรงแรงตอนนี้
นางเฮาฟันนี่สิบ่มยังค่อยอันนั้นเนาะ
ตอนนี้อู้กับแม่กำลังสิต้มไก่เนาะเพราะว่าหมู่น้องอู้มาฮอดแล้วมาฮอดตอนประมาณ 4:30เนาะ ฮอดตอนประมาณ 4:30เพราะเรากลับมาแต่ลองแจงเรามาฮอดบ้านน้องอู้แล้วซึ่งลองแจงกับลองซานนี่ไกลกันนะทุกคนไกลกันซ้ำบ้านน้องอู้ไปเวียงจันทน์พู้นแหละแต่ทุกคนคิดเบิ้งเส้นทางมันเป็นเส้นทางที่น้องอู้เคยไปถ่ายทุกคนเบิ้งขนาดมันก็เลยแบบยุ่งยากหน่อยนึงเนาะแต่ว่าหมู่น้องอู้มาแล้วเราเอาเครื่องอีหยังไปเก็บอยู่เฮือนให้เรานอนเฮือนเทิงกันเนาะ
เพราะว่าใกล้ๆแล้ว
นอนเฮือนเทิงกัน แล้วก็มื้อนี้อู้ก็เลยชิต้มไก่แล้วก็ใส่ต้มไก่แล้วก็แกงผักแล้วก็ตำเจียวเนาะเมนูมื้อนี้สู้หมู่กินมากุ๊กกิ๊กมาทำอะไรอีกแล้ว
มาอัพคลิปแล้วก็มากินเครื่องเนาะ
มาทุกวันแล้วก็มากินข้าวที่นี่แล้วก็อิ่มแล้วก็กลับ <laughs> ตุ๊กก็มาเนาะแต่ว่าตุ๊กมันอัพคลิปอยู่หน้าเฮือนพุ่น ฝนหากระตกเสาวังกีนี่หน
แมงเมากำลังออก
ชื่อแมงเมา
อ๋อ หลังงงอ่ะ
โบเมนก็นี่ หมู่น้องอู้ไปอันเฮือนพุ่นแล้วเอาเครื่องมาไว้บ่มีมากับบ่มีมือว่าสิกลับสิอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่า เราตั้งอันมาถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยเนาะ แม่จันกะต้อนรับโดยการไปซื้อไก่ที่ตลาดมาเนาะเพราะว่าไก่น้องอู้ฮั่นอัน มัน
ช่วงแรงหันมัน
ช่วงแรกฮะมันตายห้าหมดเนาะ
งานไพ่กระต่าย
เฮือนไผ่กระต่ายหมดแล้วมันติดกันมา
ต้องเหือนเขาก็ตาย
กินแล้วทิมสกตามีอีล่าคำแพงเลย นี่เดี๋ยวเจอกันตอนต้มไก่เนาะทุกคนแล้วก็เบิ่งน้องมูน้องอู้มาเบิ่งว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
<laughs> เบิ่งหน้ากันละหวยหมด
นี่เนาะทุกคนนี่คือหมู่ที่น้องอู้อันว่าจะมาหาเนาะซึ่งหาก็เริ่มต้นเฮ็ด YouTube ใหม่ๆเนาะเ
แม่น
ป็นเฮ็ดเป็น vlog สายท่องเที่ยวเนาะเอ้ยเดี๋ยวเกริ่นหน่อยนึงก่อน
อืม
ว่าเป็นอย่างค่อยฮู้จักกันคืออู้ฮั่นตอนที่เริ่มเฮ็ด YouTube แรกๆเฮ็ด YouTube แรกๆฮะเนาะเฮ็ดได้ประมาณมีคนติดตามประมาณ 1,000 2,000 คนนี่แหละแล้วพินโบมาช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดใหม่ๆเนาะแล้วก็เลยไปเรียน YouTube เนาะอาจารย์ปอนเนาะอาจารย์ปอนถ้าไผอยู่ลาวเฮ็ด YouTube น่าจะฮู้จักเราเนาะแล้วทีนี้ล่ะไปหาแล้วไปฮู้จักกับอ้ายของโต้ยนี้เสียนะซื้อไอ้สะซื้อไอ้ตีเนาะซื้อไอ้ตีแล้วฮู้จักกันแต่ไอ้ตีก็ว่าสิมาหาอู้สิมาตลอดสิมาตลอดแต่ก็บ่มาจักเทื่อเนาะ
บ่เกิดจักเทื่อเนาะ
<laughs> บ่เกิดจักเทื่อแล้ววันนี้พอดีโต้ยฮั่นเป็นน้องชายของเราเสียนะแล้วก็ว่าสิมาหาสิแต่ว่าไปลองแจ้งมาแล้วมั้ง
แม่นไปเมืองอนุวงศ์ก่อนแล้วก็ต่อร่องแจ้งแล้วก็มานี่
<laughs> มานี่
สามบ่อน
แสดงว่าแผนสิเมือเวียงนี่บ่มีมือเลยบ่
บ่ฮู้เลย
อยู่ไปจนแบบมื้อใด
<laughs> อยู่เรื่อยๆมื้อใดอยากกลับก็คือกลับ
อยู่ อยู่ไปเรื่อยๆมื้อใดอยากกลับก็คือกลับเนาะมื้อนี้ อู่กับแม่ไปซื้อไก่มาแต่เช้าเนาะแต่ว่าผักอีหยังหากะไปซื้อหว่างแลงนี้ สิมาต้มไก่แล้วก็แกงผักแล้วก็ตำแจ่วสู่กิน กินได้อยู่บ่
โอ้ มัน VIP โพดละ รู้สึก VIP ซ้ำ
รู้สึก VIP ซ้ำบ่
แม่น
แผนสิพาโต้ยไปหลิ้นนี่กะเนาะ สิพาไปกิจกรรมแบบเป็นการท่องเที่ยว คันถ้าสิเว้าก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงแบบวิถีชีวิต พาไปหาหน่อ ไปไฮ่ไปนา แล้วก็สิพาไปเล่นผาแส้ แล้วก็สิพาไปหลิ้นแถวๆ เมืองล้องชานนี่แหละเนาะ แล้วก็สิขอให้โต้ยเฮ็ดวิดีโอหนึ่งให้ เพราะว่าโต้ยมีโดรนเนาะ อู่บ่มีโดรน มีอยู่แต่เป็นโดรนที่เป็นโดรนเครื่องหลิ้นซื่อๆ นะ <laughs> เอา เป็นโดรนฝึกแอบหั้นนะ เอา เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่ง แล้วสิให้โต้ยถ่ายภาพมุมสูงบ้านให้เบิ่งเนาะ เป็นวิดีโอหนึ่งเนาะ ทุกคนถ้าเบิ่งได้เนาะ เดี๋ยวน้องอู่ขึ้นชื่อช่องโต้ยไว้ให้เด้อ อยู่นี่เด้อ แล้วฝากทุกคนเข้าไปกดซับสไครบ์เบิ่ง เพราะว่าโต้ยอาจจะได้เดินทางหลายกว่าอู่ก็ได้เป็นได้เนาะ อาจจะเห็นหลายสถานที่เนาะ
แม่น เห็นหลายอีหลี
เห็นหลายอีหลีเนาะ กะ
ไปซอกถ่ายจนเมื่อย
ซอกถ่ายจนเมื่อยบ่ แต่ว่ายังบ่ได้ตัดแม่นบ่
แม่น
ยังบ่ได้ตัดเนาะ มาไซสมบูรณ์ครั้งแรก
ครั้งแรก
มาคนเดียวอีกเด้ทุกคน มาคนเดียวอีก ขี่รถจักรมาอีก
ขี่หมดมื้อ มื้อนี้ปวดก้นหมด ฝนจะตกก็พอแล้ว
<laughs> ฝนก็ตกอีก ประมาณคันสมมุติว่าฟ้าบ่ฝนหรือว่ามันแดดดีๆ แจ้งๆ อันอีหยังหั้นนะ สิพาโต้ยไปกางเต็นท์นอนเนาะ สิมีอู่ มีกุ๊กกิ๊ก แล้วก็มีตุ๊ก แล้วก็มีโต้ยเนาะ ไปนำกันประมาณสี่คนเนาะ ไปกางเต็นท์นอน ไปเบิ่งนำกันเนาะ อู่ก็บ่เคยไปกางเต็นท์จักเทื่อ นี่เป็นครั้งแรกที่จะไปนำกัน <laughs> ไปโสตายอยู่ทางพุ้นเนาะ บ่ฮู้คือกันว่าสิเป็นแนวใด อยากไป อยากไปแต่โดนแล้ว แต่ว่าบ่มีผู้ชายไปนำ แล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบบ่กล้าที่จะไป แต่ว่าครั้งนี้แบบมีโต้ยไปนำ แล้วก็มีตุ๊ก มีกุ๊กกิ๊กไปนำกันสามคนสี่คน
พอดีข้อยมีเครื่องแคมเต็ม เตาแก๊ส มีหยังมีครบ
เออ โอเค โอเค <laughs> ข้อยบ่มีหยังเลยเด้นี่ ข้อยสิพาเจ้าไป ข้อยสิพาเจ้าไปดังไฟสุมกองใหญ่ๆ <laughs> เพราะว่าข้อยบ่มีแก๊สบ่มีหยังเด้ ว่าสิซื้อลูกชิ้นอีหยังไปปิ้งละอัน พากันดังไฟกองใหญ่ๆ ซี้หั้นนะ
นั่งโสกันกลางคืน
นั่งโสกันกลางคืน ยกขวัญผู้นั้นผู้นี้มาเว้า บ่แม่น <laughs> เดี๋ยวจักหน้อยเด้อ ถ้าแม่จันแต่งกินแล้ว เรากินข้าว แม่สิต้มไก่เด้อ
โอ้ย ลืม
เกลือตัวนั้นแม่
ทุกอย่างต้องได้เอาเกลือลงก่อน
เสน่ห์ปลายจวัก <laughs> มึงดูโต้ยสิลาบบ่โต้ยสิจื้อ
มากินฝีมือแม่
กินฝีมือแม่ บ้านนอกก็แบบนี้เลย เก็บแม่ <laughs> ใส่เลยเด้
เปื้อนลูกเอ้ย
คันพ่ออยากกินอยู่กะต่า อีแม่เก็บไว้ก็มี
ให้มันนั่นฟดแล้วจึงค่อยเอาไก่ลง
ให้น้ำฟดแล้วเอาไก่ลงเนาะ
น้ำฟดแล้วเอาไก่ลงเด้ มันสิแจ่วเผ็ดดิบหรือเผ็ดแห้ง
เคี่ยวเดี๋ยวก็ได้แม่เฮ็ดโลดกินได้หมด
แจ่วเผ็ดดิบมาเนาะ
เออเอาลงเลย
ต้มหมดเนาะ
ต้มหมดโลด
ต้มไก่ หมูน้องอู้มายาม
คันมันอูบ่ยาวแล้วบ่กิน
ลูกบ่ได้เอาโคมมาว่ะ
บ่ใส่แฟตเอาก็ได้
ตักออกแล้วแม่สิเอาผักใส่ น้ำมันก็คือว่าอัน
แกงใส่ผัก
เอา แกงใส่ผัก ตอนมันก็ตักออก
ก็แซ่บแล้วแม่เนาะ
แซ่บอยู่ ผู้ใดมักไก่แล้วแซ่บ
หมดแล้ว เอาผักมาใส่ไหมบัดนี้
เออ จับตีนเลยลูกเด้
นี่ไป
อายทั่ว
ทุกคนเบิ่งนี่ ไก่ต้มโตหนึ่งเนาะสิกินให้มันเมื่อโตหนึ่งนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันแกงใส่ผัก
เอาผักมาใส่ลูก
เอ้าลูกเอาบ่ได้ลูกค้า
โอ้ป่ามา
เออ นี่เนาะ
ถ้าเป็นบ้านแม่จันนี่สิแซ่บสุดเด้อนี่เด้อ
<laughs> เสียแพง อีเมสเป็นนัวแล้ววะ
ใส่หน่อยนึง
เป็นหน่อยนึงน้ำต้มไก่มันก็นัวเนาะ
เออ แม่น หวมไปลูกผักเปื่อยเลยเด้อลูก
เออ
ผักเด้
นี่แม่จันแกงผัก
อ สำหรับแม่แม่มักเฮงได้นี่นะ ต้มไก่ละอัน
นี่ ต้มไก่เป็นอันนี้เนาะ
ต้มไก่ละสิกับแก้ว
ถ้าผู้ใดอยากกินต้มไก่ฝีมือแม่จันมาลิ้นคือหมูน้องอู้เด้อแม่จันสิต้มให้กินอีก
มาโลดมาแม่ก็ต้มให้กิน
อยากกินอย่างก็บอกได้เนาะนอกจากเดือนจากดาวเนาะที่หามาให้บ่ได้ว้า
วางหัวเบาๆแล้วมัน
<laughs> ลิ้นเองยังหัวเอง นี่ แกงผักน้ำต้มไก่ กับต้มไก่เนาะ ไป
ไปรับประทานอาหารได้บัดนี้เด้อ
นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันตอนกินข้าวเลยเนาะ
อ่ะเอาละเด้อนี่เริ่มเลย
เอาเลย
เริ่มขาโตง
เอาลูกจ้ำแจ่วนี้
เอาเลย โอ้ยแจ้งดีขนาดนี้มีไฟละ
แกงก็
กินโรเดอร์
ไก่มันไก่บ้านเขาจะเลี้ยงเหรอ
แม่นซื้อไก่บ้าน
แซ่บดี
บ่ได้ซื้อไก่อันนั่นเด้
เอาที่เป็นท่าว่าไก่บ้านกับไก่สามสายเลือดไก่พันธุ์
แม่น
ต้องเอาไก่บ้าน
อืมแซ่บเลยตอนมันสิต่าง
อืม
นึบๆดี
แท้จริงมาตอนนั้นได้กินไก่เลี้ยงเอง แต่ว่าอันนี้มาแล้วมันตายห้าหมด มันคนเลี้ยงอยู่กับบไดกิน <laughs> มื้อนึงมันที่ตายไปตายไปตายไปนะต้องไปซอกขุดขุมฝังไว้กิโลเดอร์ลดหุ่น
ก็ได้ <laughs> ลดหุ่นตลอดเนาะ
อืมค่อยกับบไดตุยเนาะ
เบยตุ้ยอหลี
นี่เห็นบอทุกคนเห็นบอเห็นบอใครว่าอู้ตุ้ยเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์ว่าอู้คือตุ้ยแท้เขาเจ้าว่าสิเห็นบอยืนยันอีกเสียงหนึ่งละ
ยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
บอกว่าไม่พอกินต้มไก่
สุดยอดฝีมือแม่จันบ่ชื่อจัน
อืมแม่จัน
แม่ซื้อจัน
แม่เฮา
จันทลี
เฮากับจันคือกัน
แม่ก็แม่เจ้าก็จันวะ
จันสุกไหมครับ
จันสุกอันนี้จันทลีสีหราชมื้อเดืออารมณ์บดีกับสีหาเหตุ
แซ่บกว่าไก่นางคำ
ใช่ป่ะกิโลดถ้าผู้ใดอยากกินต้มไก่ฝีมือแม่จันให้มายามน้องอูเด้อให้มายามน้องอูเด้อ
อะไร VIP ขนาดมามื้อเดียวได้กินต้มไก่เลย
ไอทิปสิว่าตอนกูไปกินเนี่ยกูกินแต่ปลาแดก
ไม่ใช่
ไอทิปเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์อะเมืองสวรรค์เขตอยู่แข่งสวรรค์เขตเมืองชนบุรี เรามาอยู่น้ำค่อยประมาณ เรามาลิ้นประมาณ10ปลายมืออันผู้ที่ค่อยไปหาเราอยู่สวรรค์แล้วเรากลับมาหาค่อยคืนเสียนะเราพัดมักปลาแดกแม่ค่อย
<laughs>
ยามได้ก็ตื่นเช้ามาแม่ปลาแดกเมื่อละว่ะครัวอีกแม่แม่ อีแม่กับเพชรอันเด้อ
แม่จนว่าบ่อยากให้กินหลาย
แม่อีแม่จนบ่อยากเฮอกินไล่ข้าเจ้าจนว่าค่อยบ่กล้ามาหาแม่จันเลยยานได้กินแต่ปลาแดก
แม่ก็เฮ็ดไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ค่ะ
สดน้ำนี่มีแฮงขนาด
อืม
เมื่อยๆมาหมดมื้อ
อืม
มันฮ้อนมีแฮง
กินแล้วได้ลูกไก่กันนะ
กินโลดกินโลดหิวหลายมืออยู่ยังสิไปพากันไปหลายบ่อนอยู่ทุกคน
ทำอิดบ่กล้าฉันหา
ไปอย่างบกล้า
หึ
บกล้าฉันหาค่อยเลยปะสมมติว่าไอ้ตีฉันหา
บอก
ไล่ยาวมาเลย
บอกไว้ก่อนเด้
อืม
บอกว่าโอ้ยแซนหาให้แน่บอกบ่กล้าแซนหาสิให้ยูราแซนไปเนาะก็ต้องบอกว่าเออเห็นอ้ายรู้จักกับ
อืม อืม
อ้ายแซนหาก่อน
อืม
แบบมาทำอีกอะโอ้ยเราเสียไทยนำบ่สินะ
โอ้ ถ่ายได้สิเป็นอันเดิมบ่ได้มีปัญหานะ อยากให้คนถ่ายนำหลายๆอยู่ แต่มันบ่มีคนถ่ายนำเดี๋ยวนี้
มีแต่แม่กับลูกอยู่
มีแต่แม่กับลูก
บ่ ก็คิดอยู่ สิขอถ่ายนำลาวจั่งใดซี้นะ บัดมาว่าซั่น คือแบบความคิดหน้ามือเป็นหลังมือเลย
<laughs>
ง่ายโพดเว้ย สบายใจอีก ทำอิดคือว่า เออ แล้วก็สิซอกนอนอยู่แถวนั้น ให้นอนเฮือนอีก สุดยอด
ไปนอน สมมุติว่าไปนอนที่อื่นแล้วมา มันมาเฮือน มันยุ่งยากกันไปกันมานะ นอนที่ดีกว่า เพราะอยู่เฮือนนั้นก็บ่มีไผนอนอยู่แล้ว
น้องชายมา ลูกชาย อ้ายนางคำมา คันพ่อมาแม่ก็ไป เพราะว่านางคำเพิ่นสิใช้ไฟฟ้าเด้อ โอ้ย แม่ถ่ายไหม
พอแล้ว ป้าทุกคน ไฟดับ
<laughs> ไฟดับเลย อันนี้แม่นกระเตียงอันลุงฝากมาให้อันนี้
เออ พ่อลุงอยู่ไทยฝากมาให้
โอ้ FC อ่ะ
เออ FC ฝากมาให้สองอัน
โอ๊ย โอ้ แม่ละซอกโคมอยู่
นี่โคมหมู่นี้
ลูกก็บ่บอกแม่ ไฟขึ้นไหมลูก ตรงนั้นให้มันแจ้ง
มาปุ๊บกะไฟกะดับปั๊บเลย นี่
แหกหมาน
แหกหมาน อิ่มบ่
โอ้ อิ่มเลย อิ่มว่ะ
คือบ่กินหลายๆ ไก่
ซดน้ำหลายกว่าซ้ำ
ซดน้ำหลายกว่า
แม่น
ทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้ อูก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อ อย่าลืมไปติดตามช่องหมู่น้องอูเด้อทุกคน เดี๋ยวน้องอูขึ้นตะลืดนี่ให้เนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe เด้อทุกคน เพื่ออาจบ่แน่นะทุกคน อูอาจจะได้ร่วมทริปกับโต้ยเนาะ <laughs> ครั้งหน้าว่าเฮาอาจสองคนอาจจะได้เฮ็ดทริปทัวร์ลาวนำกันเนาะทุกคน <laughs> บ่ฮู้ว่าโต้ยสิให้ไปนำบ่
ทัวร์ลาว ไป ไป คันใจไปได้แล้วไปโลด
โอ้ย ใจข้อยนี่มันไปฮอดไปแล้ว <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย